สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในแมปใหม่นะครับ Honey Piece นะครับผม ซึ่งแบบนี้เป็นแมปฝีมือคนไทย ซึ่งคนสร้างเดียวกับเจ้าแมปนี้นะ ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ Royal Please หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ขึ้นภาพให้แล้วกันนะแบบนี้ก็แมปใหม่ของเขานะก็เปิดได้ไม่นานนะซึ่งผมไม่เห็นมาพอดีเลย ซึ่งเอ่อผมก็ติดตามช่องแอดมินเขาอยู่อยู่ๆก็เด้งขึ้นมาในหน้าฟีดก็เลยเข้าไปดูโอ้แมปใหม่น่าสนใจดีก็เลย ลองเข้ามา โอเคก็ก่อนไปที่มันครับก็ขออนุญาตขายของก่อนแล้วกันนะสำหรับใครอยากได้สัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden นะครับผมนะผมก็นำร้านKawip Shopเลยนะครับมีสัตว์เลี้ยงให้คุณเลือกสรรมากมายนะครับผมนะผักผลไม้ก็มีเช่นกันนะครับผมนะส่วน map อื่นก็มีเหมือนกันนะครับผมเช่นเช่น Blox Fruits Toilet Tower Defense แล้วก็ map อื่นอีกมากมายเลยนะจ๊ะก็ลิงก์ร้านเนี่ยอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมเอาล่ะนะครับผมไปเราไปเอ่อทำไมก่อนดีนะ <laughs> ทำไมก่อนดีโค้ดใช่ผมว่าทุกคนอยากจะอยากได้โค้ดเดี๋ยวโค้ดแปะไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะซึ่งผมใส่ไปแค่โค้ดเดียวเหมือนจะมีสองโค้ดสามโค้ดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าผมใส่ไปแค่โค้ดเดียวนะนะครับก็เลยได้น้ำผึ้งมาสิบนะครับน้ำผึ้งเนี่ยทำไม่ได้เนาะก็คือน้ำผึ้งเนี่ยเอาไว้สุ่มผลนะครับแล้วก็เอาไว้ทำพวกของอะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มผลให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันเนาะใช้ห้านะครับและ <laughs> ผลของเอ่อโทโรมิโอเนาะนะครับเอ่อถ้ากินแล้วบากี้หายไหมเนี่ยเพราะว่าต้นเกมเขาแจกบากี้ให้นะเป็นผลบากี้นะเนี่ยเอ่อลองกินแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าหายหรือเปล่าอ๋อไม่หายยังอยู่นะโอเคไหนซิว่าเป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นฟาร์มดีนะเนี่ยเออใช่ครับแล้วก็เกมนี้ไม่ต้องรับ quest นะไม่มี quest นะสามารถฟาร์มได้เลยนะครับแล้วแต่เราไหวนะเฮ้ยเชี่ยผลแรกก็ตึงแล้วนะเห็นนะโอ้โอ้เจ๋งเก็บของเลยเอ้ยเหลือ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 อีกห้าปุ๊บโอ้ฮ่าเอาแล้วแล้วถ้ามันซ้ำอ่ะเก็บได้ไหมอ๋อนี่ไงเฮ้ยเก็บใส่กระเป๋าได้นะครับเยี่ยมเลยหมดตูดแล้ว <laughs> หมดตูดแล้วโอเคก็เปิดใครอยากจะทำของนะซึ่งเหมือนผมจะเห็นแค่ริโมรุกับตัวของอิจิโกะนะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอิจิโกะก่อนละกันนะครับอิจิโกะเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นเกาะหิมะข้างหลังนี้นะมันจะมีบอสอิจิโกะเกิดนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดทุกๆกี่นาทีนะเอาเป็นว่าถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดข้างหลังเกาะนะครับนี่เลยก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลือดสามล้านห้าเลือดเชยชิบหายอ่ะก็อันนี้เป็นจุดทำอิจิโกะนะครับก็ใช้โซเหล็กแล้วก็ดาบนะครับซึ่งไอโซกับดาบเนี่ยก็มาตีจากบอสได้เลยนะส่วนไอเหล็กเนี่ยก็ตีหาจากเกาะแรกเมื่อกี้แหละนะครับแล้วก็ใช้ตังแสนห้าเนาะน้ำผึ้ง เอ๊ะ เออเข้าใจว่าน้ำผึ้งมันหายจากโค้ดแต่ เอ๊ะน้ำผึ้งน้ำผึ้งถ้าหายจากเกมหายไหนวะหายจากบอสเหรอ แล้วก็ค่าหัวหนึ่งหมื่นนะครับไอ้น้ำผึ้งนี่ไม่รู้หาไหนได้บ้างก็จากโค้ดนะตอนนี้นะผมยังหาจุดฟาร์มน้ำผึ้งไม่ได้เลยอ่าต้องตีบอสให้ตายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อ่าลองตีดูนะเผื่อไหว เอ่อผมผมมันตีไกลใช่ไหมก็ รีเอา โหให้ตังค์แสนหนึ่งในการรีนะ ผลมันตีไกลอยู่แล้วก็อัพระยะไกลเลย เฮ้ยโอ้จะจะโอ้ เหี้ยบอสบอกเอ้ยน้องพี่ก็ตีไกลเหมือนกันมันสวนเลยเอาแย่แล้วฮะ เฮ้ยเราก็ตีแรงอยู่เมื่อกี้เป็นเล่นไป เดี๋ยวนะถ้าเราตีตรงนี้ถึงไหม โอ้ยไม่ถึงนิดนึง เฮ้ยไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึง <laughs> ไม่ไม่เข้ามาตบมือดื้อเลย ไอ้ยี่กูจะรั่ว เอาไปว่าแล้วค่อยตีแล้วกันนะแล้วก็แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมก็คือตัวของริมูรุนะครับก็อยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับ ผมเห็นแค่สองตัวนะอาจจะมีตัวอื่นด้วยผมไม่เห็นนะเห็นแค่สองตัวนี้แหละนะครับเดินหาทั้งแมปแหละนะอ่าริมูรุก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นี่เลยจุดทำนะครับ ดาบกับสลามนะครับแล้วก็หน้ากากนะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยบอกว่าอันนี้ตีเอาน้ำผึ้งเหรออ๋อเอ้ยเดี๋ยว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 มันจะต่อหน้ากูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยทำไมมันทะลุไม่ได้ อ่าไอ้น้องเอ้ยเยอะ แมงอ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้มันติดต้นไม้ โอ้หรือว่าไอ้หมีนี่เป็นตัวฟาร์มน้ำผึ้งเหรอนะ น่าสนใจนะ เดี๋ยวนะต้องให้มันติดต้นไม้ ติดต้นไม้ต้นนี้น่าได้อยู่ ตีเลย เข้ามาไอ้น้อง โอ้ยเหี้ยมันอ้อมไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยอ้าวเอ้า เอ้ามันกลับที่เดิม ตีเลย เฮ้ย ตีเลย เฮ้ย ตีเลย <laughs> วืบไปทีนึง วืบ เอา วืบ เพื่อหายน้อง อ้าวไม่ตายด้วย โอ้โคตรถึกเลย <laughs> เอ้ยมันถึกจังวะ คือผลกุบกาก เฮ้ยยับเปอร์เฮ้ย โทษครับเฮีย โอ้ยนี่แค่ตีหมียังยากเลยนะคุณดู <laughs> กูตีหมียังยากเลยนะเนี่ย วืบเอา นี่เนี่ย โอ้ยขึ้นหลอดแล้วขึ้นหลอดแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ฮ่าโดนกูกูเด็ก safe zone เลยน้องตีแล้วเข้า safe ไปเฮียยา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  นี่ไง ตีแล้วเข้า safe ตีแล้วเข้า safe ไง เด็กเกรียนจัด ตีแล้วเข้า safe โอ้โห นี่ไงนี่ไง เอาไม่ตาย โอ้นี่ไงคุณดู ได้น้ำผึ้งมาห้านะครับไอหมีนี่มันตัวฟาร์มน้ำผึ้งเหรอ โอเค อ๋อจุดโอเคเจอแล้วเจอเจอจุดฟาร์มแล้วว่าตั้งแต่อะไรเพิ่งเห็นนี่ไม่รู้มันเลือดสี่สี่ล้านสี่ล้านห้าเลยอะเยอะกว่าอิจิโกะเมื่อกี้นะ <laughs> พี่แกน่ากลัวจัง โอ้โอ้ตีอะไรอะตายเลยโอเคเดี๋ยวค่อยตีแล้วกันซึ่งผมเวลแปดเอ่อสี่ร้อยกว่าไม่น่าไหวนะ <laughs> ต้องไปฟาร์มอีกแล้วพักใหญ่เลยนะว่าแต่เราทำอะไรกันดีนะสุ่มผลเล่นนะแต่ผลหนึ่ง แม่งเอ้ย ซ้ำ ไปลองใส่คนอื่นดีกว่าเผื่อได้เผื่อได้แบบน้ำผึ้งเพิ่ม <laughs> เอาน้ำผึ้งมาสุ่มผลเล่นไหนดูซิ เฮ้ยยี่สิบ สุ่มเลย เฮ้ย จู้ถือว่าทำได้ดีเกมที่ดีคุณภาพ ว้าว คิซารุ ยิวเอาเมาเมาเมาหลอนเอาว่า ได้คิซารุมาว่าคนดูหนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ย damage มันจะแรงแค่ไหนกันเชียวว่าไอ้น้อง ไหนลอง test skill หน่อยดิ เอ้ยเดี๋ยวเราบอกว่าโลเกียมันมีแสงแสงนั่นคืออะไร เอาตายเลย <laughs> เฮ้ย แสงแสงอะไรมันแค่เอฟเฟกต์เฉยๆนะไม่น่าเกี่ยวว่ะ โอ้ เฮ้ย เอาละ กูได้ของดีอยู่ในครอบครองแล้ว เจอใหม่ดิ แป๊บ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 นะเฮีย <laughs> มาเจอกูใหม่ดิโอ้มาเตะเดียวตายเหมือนเดิมเลย <laughs> เดี๋ยวนะ เอาเอาบักบักเดี๋ยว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  เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยมันบินเอาอะไรครับเนี่ยโอ้โอ้โอ้แดดเลยกูแดดเลย ผลเป็นไรวะน่ะ ไอ้ลองถ้าเราตีอยู่ข้างบนได้ปะ ไหนน่าจะปาดเราถึงหรือเปล่า อ้าว งี้ก็ได้เหรอพี่ โอ้ไม่ได้กูแค่กูเหลี่ยมไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวนะ ไม่ได้ว่ะมันเตะไปข้างหน้าวะไอ้ไอ้ skill C นี่คืออะไรเนี่ย ไม่เออมันเหลี่ยมไม่ได้ผมดูมันเตะ ผมผมพยายามเล็งเมาส์ข้างล่างนะแต่มันเหมือนติดดูดิมันเตะไปข้างหน้า <laughs> มันเตะไปแค่เนี้ย โอ้ เหลี่ยมไม่ได้ มันก็เจอหน่อย ฮะ นี่มึงตีกูตายอย่างนี้เลยเหรอ่ะ <laughs> โอเคงั้นผมคงต้องไปฟาร์มเวลจริงๆแล้วแหละเวลสี่ร้อยไม่น่าจะไหวนะไม่น่า <laughs> ยังไม่น่าโซโล่มันได้นะ อ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนใครเรื่องก็ผมแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เช่นเคยแล้วก็โค้ดด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับทุกคนไปเจอคลิปหน้าครับ จุกูน้องรัก